สวัสดีครับพี่น้องผู้ไปผู้ที่มีใจมักหนังกลางแปลงน้ำกันทุกๆท่านครับผม วันนี้หน่วยเฟนมีงานฉายอยู่เขตอำเภอคอนสารพี่น้องเป็นคืนที่สองแล้วแหละครับเมื่อคืนนี้ลง ฉายกันสามเรื่องเมื่อคืนนี้ฮอดตี 1ตี 2ละ ต้องจอหาไม่คือก็พี่น้อง คืนที่สองกะเมื่อคืนนี้ตั้งอุปกรณ์ไว้ <laughs> ตั้งโค้งไว้นี่แหละ รื้อจอขึ้นไว้เท่งกันนี่ประกอบจอไหมคืนที่สอง มีนี่เป็นมือโฮมบุญครับผมงานบุญ อุทิศส่วนกุศลบุญแจกข้าวนะครับเนาะ วันนี้พ่อเจ้าภาพ ติดต่อมาแต่เมื่อคืนนี่มาฉายคืนแรกวันนี้คืนที่สองวันนี้ปะทะกันไอ้พี่มาแต่หนังชุมแพกันครับ มากันสองหน่วย หนังชุมแพกันครับให้พี่น้องเมืองจักหน่อย ไปสัมภาษณ์ทั้งหน่วยทั้งพุ่นก่อน ทั้งหน่วยพุ่น หน่วยไอพีด้วยกันละอยู่สามเหลี่ยมชุมแพครับผม หน่วยมงคลฟิล์มครับ ทั้งตอนเจ้าภาพกำลังทำพิธีทางศาสนาช่วงนี้ สวดพุทธมนต์ พุทธมนต์เย็นครับ โอ้ งานใหญ่อยู่พี่น้องเราเบิ่งหนังหน่วย ไอพีกำลังโอ้คำแล้วดิ ยังไม่ได้ ติดตั้งยังไม่เลยทั้งนี้กันเลย มาสัมภาษณ์ อีกตัวหนึ่งกัน อย่าประคำในพี่น้องเด้อ ทางฝากพุ่นมี จะเป็นงานศพกัน เปิดเพลงอยู่ พาพี่น้องมึงจากน้อยได้อพี่น้องพอได้ม้วนๆน้ำกันมื้อนี้มาลงกันสองหน่วยประทะกันครับหนังชุมแพน้ำกันครับผม <laughs> ถ่ายลงยูทูบช่องให้พี่น้องเบิ่ง FC ติดตามหลายอยู่ เมียน นี่ครับไอพีแล้วโอ้เจ้าของหน่วยมงคลสามเหลี่ยมครับ นี่นะครับผม ติดต่อกันได้เลยพี่น้องถ้ามีงานญี่ปุ่นติดต่อเรียกใส่กันได้ครับหน่วย ชุมแพมีกันอยู่ เด็กๆมีสองหน่วยแล้วเนาะ <laughs> เออหน่วยอื่นก็มีหลายแต่ว่าเป็นคนละสายกัน โอ้ไอเราลงมานี่ จอ10 เมตรครับผม โค้งสารกะ เป็น โอ้นางร้านแข็งแรงดีอยู่ครับ บรรยากาศหลังจอนะครับเนาะ โอ้ ทีมงานมากัน4 คนวันนี้ครับทีมงานของมงคลฟิล์มนะครับเนาะ สวยงามเนาะเราใส่ตู้เทอร์โบ ขาละ3โอ้สวยงาม งามเลยใจตู้เทอร์โบเจ้า ตู้เทอร์โบ3 ดอกนะ ขาละ3นั่นไหม กลางนี่เป็นอย่างกลางมัน12ป่ะ15ป่ะ
สอง กลางละสองกลาง
เขาสองดอกดิ ตัวตู้หนึ่งมีสองดอกป่ะ
ตู้นี้มีสองดอก
โอ้ครับ10ไป12อยู่ดิ
ปากขึ้นมา
15ดิ ตรงนี้ เป็นไง <laughs> ไปติดตั้งอ่ะ <laughs> เอาเลี้ยงมือเขา <laughs> มือแล้ว <laughs> ชุดลำโพงกันแล้ว ของหน่วยมงคลแล้วครับ15ข้างบน2ดอกแล้วก็ เบียด ถ้าผูขันละ38นิ้ว ก็10 เมตรครับผม โอ้ แต่เว้นสิตกดินแล้วเสร็จแล้ว แต่เว้นที่รับพูแล้ว พักกันร้องเสียงเล็กๆยุ่งยากวุ่นวายกันอยู่ครับ <laughs> วุ่นวายกันอยู่ <laughs> โอ้ยจกตากันอยู่จ้ะ
ยกตากันอยู่
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งมันกัน ไปเด้อเอา คำแล้ว ต่อไฟก่อนก็ดีว่าเหมือนเนาะ ได้แย่งเห็นงาน ก็โอเคดอก น้องให้ชายอีพ่อไอ้ภาพน้องให้ชาย2 ทุ่ม 2 ทุ่มแป๊บฉายรถแล้วป่ะ ไปมาก็สร้างสั้น ทางปุ่นครับ ฝากถนนปุ่นทางฝั่งปุ่นจะเป็นหน่วยมินิเฟิร์นฟิล์มภาพยนตร์ครับผม ตรงนี้เป็นหน่วยมงคลฟิล์มครับ <laughs> หน่วยมินิเฟิร์นฟิล์มมันอันนั้นแหละล่ะ พร้อมที่จะใช้แล้วติดตั้งแล้ว คิดยากน้ำไอ้แล้วเนี่ยไฟยังไม่ตัวอยู่ <laughs> ก็เลยมาถ่ายคลิปให้น้องเบิ่งหน่อยกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> ใจเย็นแน่นอนบ่ โอ้
เมื่อคืนยัง2 ทุ่มเมื่อคืน
งง2 ทุ่มเด้อ โอ้
สภาพ ใจจุ่มนึง ใจเย็นๆเนาะ
เลยไป2 ทุ่มเด้อ
2 ทุ่มแล้ว
สวัสดียุ่งยิงสวัสดีตัวอย่างเดียว ไว้เนาะเนาะ คำให้ยากดิให้งานจังไง
ทำอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับพวกเขาเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6หลัก สองสั้นเอ้ยอาจารย์เป็นนั่นอันนี้เจ้าข้างนั่นโอ้มันเป็นนั่นสิขาเจ้าตัวสิ
ตัดเขาตัดเด้
ฮะ
ตัดตัวทั้งมัน
โอ้ครับ
ตัวทั้งมันสูงบ่เอา มันสูงเฮ็ดให้จอเขาล่ม
นี่ยากเนาะ
ไม่เห็นบ่ จอสูงมันเอาทีเดียวยกพื้นเลยแล้ว ยกพื้นเรียบร้อยแล้วอีพ่อเอ้ยที่นี่
ตัวนี้มันเป็นขาแบบว่า ขายาวหมดเลย
เออยาว
สั้นแรกเนี่ยสั้นแรกเนี่ยยาวครับพี่เลยบ่
ยาวพี่เล่น
เออดีดีเนาะ เออ มัน2 เมตรกว่าตัวนี้
ไก่ไก่
2 เมตร
นั่นน่ะต่อใส่แผงไฟน่ะ
อ่ะแผนกไฟกำลังตัว
เอาตัวเมียต่อใส่แผงไฟไอ้ เอาตัวผู้ ปักตัวผู้ต่อใส่แผงไฟสายอยู่หั่นแล้ว ตัดไว้ให้น่ะ นี่ละไก่เอ้ยเอ้ยลูกน้อง บ่คือลูกน้องเฮา
ว่าแล้วมันก็ธรรมดา ก็ได้ยกได้ห้อยครับต้องไปอันเว้นหน่อย
ขาดบักไก่ไว้เด้
ห้ามคำกับบ่ได้เลย
ขาดบักไก่แล้วเลยที่เฮา
ตัว สมออยู่ ผมยังบอกกับเจี๊ยบโอ้ยเรายังจางบ่แล้วอยู่ซั่น
แล้วแล้วบ่แล้วบ่คนบ่เป็นงานทุกคนเป็นงานเนาะคนเป็นงานผู้เดียว
นี่แหละก็เฮ็ดเนาะเพราะว่าเนาะ สู้ไปเฮา สู้ไปจนสุดๆของมันพุ่นละ
อยู่จนหมดพุ่นละ
ผมก็บ่ต้องติดตำนานไปเลยบ่ต้องเฮ็ดหนังอ่ะ คือเสียนั่นละว่าล่ะ มันถ้าหมดนี่แล้วลูกเขาบ่เอาแล้วมาเขาดอกใช่ไหม เขาไปเพชรฟันไปฟันไปฟันมัน เขาก็
ไปฟันมันอยู่
ปิดตำนานไปเลยตายแล้วก็เน่าไปเลยบ่ต้องไปหยังขายสิ่งแล้วจะไปเฮ็ดหยัง <laughs> ระวังสั่นนะ ปิดตำนานไปเลย
ตำนาน
รุ่นนี้ก็เฮ็ดก็ว่ามีผู้มักอยู่ดอก แต่ลูกเขามันบ่มัก
อยู่ฮ้อนบ่มัก
บ่เฮ็ดด้วยใจมักเด้ มาคักแล้วเด้
สุดแล้วเด้
รวมตัวเขามามันก็ มันมีทางเลือกแล้วนะเลือกทางที่มักแล้วนะ <laughs> หยุดบ่ได้แล้วเอา เวลาพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยพอนวนพอได้ มีเรื่องว่าสาวนากันเสวนากัน <laughs> ใช่ช่องเขาจะไทบ้านนะ ก็พอได้เบิ่งม่วนซื่อ พอได้เห็นได้ม่วนพอได้หวังยอดวิวอย่างดอกเฮ็ดพอให้
พ่อได้เลี้ยงลูกไง
เลี้ยงลูกพอได้ค่าปลาทู
แค่นใหญ่ย้อนหน่วยหนังนี่ล่ะ
พวกเขาก็มันก็ซ้ำนาตัวหนึงไปแล้วหาอยู่ให้กินก็ได้มันบ่ได้ขี้ไล่เด็ดล่ะมันบ่ มันหาเลี้ยงชีพบ่ได้เฮ็ดหนังมันก็ได้
เลี้ยงชีพได้
แล้วเฮามักเนาะก็ อาชีพหนึ่งที่คน เขาก็บ่ได้ใส่ใจเขาหรอก เขามันหูเองนะ เพราะมีก็เฮ็ดไปพี่น้อง ฮ้อนม่วนนำกัน ยังใส่เนี่ยนี่ป่ะ ระวังเด้อสมอเด้อ โอ้พระอาทิตย์กระตุกดินแล้วย้อนแสงแล้วพี่น้อง อ่ะ ต่อไอเราเฮ็ดงานก่อนนะครับ พี่น้อง ให้ไปเฮ็ดงานกันเนาะ เดี๋ยว ทางหน่วยคุณพิมพ์เถอะไปเบิ่งหน่วยของกันมา เพราะว่าถ้าพุ่นกะ พร้อมที่จะฉายอยู่แต่ว่าตำแหน่งยังไม่ได้รถกันขวางกันอยู่รถนั่นเพิ่นมาซอยงานท่านเจ้าภาพ รถมันจอดในมุมนะครับผม ขออย่าไปเข้ามาหลายเด้อมือสั่นถือกล้องก็ได้ พี่น้องติดตามชมกันทุกๆท่านก็ เป็น FC เป็น หรือว่าผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ครับ ก็ขอบคุณหลายที่ เสียเวลา สละเวลาเบิ่งคลิปม่วนๆนำกันนะครับ ทางบ้านเจ้าภาพ กำลังทำพิธีทางศาสนาอยู่ ช่วงหัวค่ำละ หน่วยมงคลฟิล์มก็ กำลังทำงานขณะขมิ้นกันอยู่ครับผม ทางหน่วยฝนฟิล์มก็อยู่อีกฝากทางหนึ่งทางพี่แหละครับมองจอดรถสถานที่ เตือนบ้านเพิ่น ตำแหน่งยังไม่ได้ครับผมตรงนี้ รถคันขาวเพิ่นกำลังจอดอยู่เพิ่น กำลัง ฟัง พระสวดอยู่ครับผม ทำพิธีศาสนาอยู่นะครับ ขออย่าบาดคำเด้อ ต้องบอกไปว่าผิดว่าถือเที่ยวกันอะไรจะได้ถือสาหาความ ก็นี่ก็ หน่วยไฟฟ้าก็เลยตั้ง ติดไฟไว้จังหน่อย ยังไม่ได้ลองเสียงนะครับ ไปทางเขา นี่เดียอันนี้จะไหนในลูกสาวติเดีย โอ้ยมาทุกงานลูกสาวก็ได้ โอ้ย <laughs> จงห่วงอยู่วันนี้ก็สู้อยู่ดีแท้เลย เที่ยวเลาะมันนั่นแหละเดีย เมื่อยละเดีย โอ้บรรยากาศหลังจอเขาท่าได้พี่น้อง ภูเขางามๆภูเขาป่าอ้อย เขตอำเภอคอนสารภูเขาหลายอยู่ครับ ทางมุมนี้พี่น้องนี่มองจักหน่อย พุ่น ทั้งนี้ก็เป็นจอ ทั้งพุ่นลงไปฟากพุ่น หน่วยพุ่นกำลังอยู่ ทำงานกันอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องไม่มีอย่างไรแล้วครับ ถ่ายคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่ามีการฉาย อยู่ไสแน่นะครับ ว่าจะเป็นทั้งหน่วยหนังกันแต่ว่า ฉายงานเดียวกันดีใจครับพี่น้องได้มาโฮมกันเนาะ ขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอกราบสวัสดีครับ